พี่เกดคะบทจักรพรรดิสามารถใช้สวดเพื่อถอนลายสักที่มือได้ไหมคะ คำตอบตามความเข้าใจของพี่เกดเลยนะคะบทสวดจักรพรรดิสามารถใช้เติมพลังพุทธคุณลงไปให้กับตัวเราได้ค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะลายสักนะคะมาตรงนี้ก่อนคำถามเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นจากคนคนที่ไปสักมือเพื่อเสริมเฮงมาแล้วก็มีการลงคาถากำกับไว้ในนั้นเพื่อให้เกิดความโชคดีมีเสน่ห์มีความปังนะคะในตอนที่มีคนสักเราเขาลงคาถาไปนะตอนนั้นคราวนี้ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของอการบริกรรมการเติมพุทธมนต์การเติมพลังงานลงไปก่อนสมมุติว่าสักแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่คนสักเนี่ยเขาก็แบบนะโมเขาอาจจะท่อง A B C D E F G หรือคาถาอะไรพี่เกดไม่ทราบนะขอโทษทีเขาก็ใส่คาถาอันเนี้ยลงไปแล้วพอเราออกมาเนี่ยค่ะถ้าใจเราไม่ได้เชื่อมต่อเนี่ยพลังพุทธคุณตรงนั้นเนี่ยมันก็ไหลเข้ามาได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้ถ้าสมมติระหว่างวันเราบันทึกอะไรคะเราไปทำทานเราไปปล่อยปลาเราไปทำทำสังฆทานอย่างเงี้ยเราก็เติมนะคะกุศลลงไปที่ชีวิตของเราแล้วมันก็อาจจะซึมเข้าไปสู่รอยสักนี้อันนี้ความเข้าใจของพี่เกดนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยการกระทำของเราเนี่ยค่ะเป็นการเติมสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ชีวิตของตัวเราอยู่แล้วลายสักอันนี้ที่เราเอามาลงบนฝ่ามือเราต้องการดึงสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตเราใช่ไหมคะอ่าอันนี้แป๊บนึงเนาะเราสักเพื่อดึงพลังงานดีๆนะคะหรือดึงบุญดึงกำลังดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเราแต่ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่รอยสักเพียงอย่างเดียวขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราด้วยที่จะเติมพลังดีๆเข้ามาด้วยหรือเปล่านึกภาพตามพี่เกดนะคะดังนั้นสักมาแล้วมีพลังดีๆอยู่ในนี้ละนะคะมีพลังดีๆอยู่ในนี้ละการกระทำของเราในแต่ละวันนะคะ เราทำดีเราก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเติมเราสวดมนต์เราก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเติมเราด่าคนเราเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาใส่ตัวเราดังนั้นแล้วการสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นการเติมพุทธคุณให้กับชีวิตของเราค่ะพี่เกดก็เชื่อว่าถ้าเราเนี่ยค่ะสวดนะโมพุทธายะพาพุทธเราสวดแล้วเราหมั่นเติมพุทธคุณลงไปในชีวิตเราอยู่เรื่อยๆเนี่ยพลังแห่งพุทธคุณจะถูกเติมเข้ามาในรูปนามของตัวเราค่ะไม่ใช่แค่ที่รอยสักนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยค่ะรอยสักอาจจะเป็นแค่ลวดลายละนะคะแต่ตัวเราเนี่ยค่ะมีรูปมีนามมีร่างกายเราที่แบบดูสวยสดใสนะคะดูแบบดูแล้วหน้าตาสบายอกสบายใจจากการที่เป็นคนบันทึกบุญด้วยการสวดจักรพรรดินามธรรมของตัวเราคือมีจิตที่วนเวียนอยู่กับการบริกรรมนะคะการสวดพุทธมนต์ตรงนี้ค่ะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณนามธรรมก็ถูกเติมไปด้วยความเป็นพุทธมนต์ซึ่งเป็นมหามงคลเป็นสิ่งที่ดีให้กับชีวิต ดังนั้นถามว่าล้างได้ไหมเนี่ยพี่เกดไม่รู้แต่รู้ว่าการสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นการเติมคลื่นพลังงานดีๆใหม่ๆเข้ามาบรรจุในชีวิตของเราแบบต่อเนื่องตลอดเวลา ดังนั้นแล้วสิ่งที่สำหรับตัวพี่เกดนะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารอยสักเนี่ยค่ะก็คือพฤติกรรมหรือการกระทำของตัวเราดังนั้นแล้วเนี่ย สักมาแล้วนะคะไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรบางคนอยากจะเอาคอนซีลเลอร์มานั่นก็ไม่เป็นไรถามว่าถ้าเราไปปิดแล้วเอาบทจักรพรรดิมากลบตรงนี้เนี่ยเป็นการลบหลู่หรือเปล่าลบหลู่แปลว่าดูถูกหยามเหยียดแต่การที่เราจะมีใจศรัทธานะคะในบทมหาจักรพรรดิศรัทธาในพระรัตนตรัยในพุทธคุณจากบทมหาจักรพรรดิตรงนี้ไม่ได้แปลว่าการลบหลู่นะคะคนเราเนี่ยสามารถมีคุณครูได้หลายคนเนาะบางทีเราจะเรียนหนังสือเนี่ยค่ะเราอยากมีความรู้เอาอย่างนี้เราก็ต้องเรียนภาษาไทยกับครูคนนี้ภาษาอังกฤษกับครูคนนี้เรามีครูบาอาจารย์หลายคนดังนั้นแล้วการนับถือในบทพระมหาจักรพรรดิเนี่ยพี่เกดก็เชื่อว่าครูบาอาจารย์ของลายสักเนี่ยคงจะไม่ไม่ใจร้ายมากพอที่จะมาสาปแช่งคนที่มาสวดบทจักรพรรดิอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเป็นลายสักแห่งความเป็นมหามงคลพลังงานที่เป็นมหามงคลจะไม่คิดร้ายและไม่ทำร้ายทำลายใครอย่างแน่นอนก็เติมบทจักรพรรดิเข้าไปค่ะเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยบารมีนะคะของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าผู้เผยแพร่บทจักรพรรดิตรงนี้ให้พี่เกดว่ายังไงชีวิตก็ดีแล้วก็เฮงแล้วก็ปังนะคะในเรื่องของอ่าในเขาเรียกว่าหลายๆคนอาจจะไม่สบายใจที่อยู่ๆก็แบบจะไม่ใส่ใจลายสักไม่เป็นไรเลยค่ะมันก็เหมือนเราสำสำหรับตัวพี่เกดนะมันก็เหมือนเราแต่งเติมอะไรลงไปเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราโชคดีเนาะลายสักเนี่ยนะคะดังนั้นพฤติกรรมหลังจากที่เราสักอะค่ะเราอยากจะนับถือแค่ลายสักหรือว่าเราอยากจะสวดบทจักรพรรดิเพื่อเติมสิ่งดีๆเติมพลังงานพุทธคุณเติมพลังบุญให้เกื้อหนุนชีวิตเราให้มันดีด้วยเนี่ยแบบไหนน่าจะดีกว่ากันดังนั้นแล้วก็สามารถสบายใจนะคะใช้บทสวดจักรพรรดิเติมพลังบุญหนุนนำชีวิตให้ดีให้กับตัวเราได้เลยค่ะอาจจะไม่ได้ลบล้างลายสักแต่เป็นการเพิ่มพลังแห่งความเป็นมงคลเพื่อหนุนนำให้ชีวิตเจอกับสิ่งที่ดีๆยังไงก็ส่งกำลังใจให้ตั้งใจสวดขยันสวดสวดให้ใจเบาดึงพลังพุทธคุณเข้ามาให้ใจจดจ่อวนเวียนอยู่กับบทสวดและก็นึกถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่ดู่หลวงตามานะคะกำลังของท่านบารมีของท่านจะได้ไหลมานะคะเสกปิ๊งปิ๊งให้ชีวิตมีแต่ความโชคดีค่ะสาธุค่ะ